สวัสดีค่ะ เจอกับครูภาอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มหนึ่งนะคะ เล่มนี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 6 เรื่องการคูณนะคะ หน้า 193 ค่ะ เรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลัก กับจำนวนสองหลักไม่มีการทดนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้ว นักเรียนสามารถ หาผลคูณ ของจำนวนหนึ่งหลัก กับจำนวนสองหลัก โดยไม่มีการทดได้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ สองกลุ่มของ 24 เท่ากับ 48 ก็คือ2คูณ24 เท่ากับ 48 นะคะ มาดูสิคะ2กลุ่มของ 24 ก็คือ 24 กับ 24 นะคะ คราวนี้เรามาดูซิ เราก็กระจายนะคะ2กลุ่มของ 20 ก็คือกลุ่มที่ 1 ก็ 20 กลุ่มที่ 2 ก็ 20กับ 2 กลุ่มของ 4 กลุ่มที่ 1 ดูตามรูปไปเลยนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็ 4 กลุ่มที่ 2 ก็ 4 จะเห็นว่า 2 กลุ่มของ 24 หาได้จากนะคะ2กลุ่มของ 20 2กลุ่มของ 20 ก็คือ2คูณ20 เท่ากับ 40 นะคะ และ 2 กลุ่มของ 4 คือ2คูณ4 เท่ากับ 8 ค่ะ ดังนั้น 2 กลุ่มของ 24 เท่ากับ 40 บวก 8 เท่ากับ 48 ค่ะ นะคะ คราวนี้เรามาดูการ แสดงวิธีคูณ ในแนวตั้ง โดยใช้ รูปกระจายได้ดังนี้นะคะดูรูปกระจายสิคะ 24ก็คือ20บวก4คูณ2กลุ่ม2นะคะ เวลาเราคูณเราก็คูณหลักหน่วยกันก่อน คูณหลักหน่วยเสร็จแล้วก็ไปคูณหลักสิบนะคะ คูณหลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยก็คือตัวตั้งก็คือ4ตัวคูณก็คือ2 2คูณ4เป็นเท่าไหร่คะ2 4 8คราวนี้ เรามาคูณหลักสิบนะคะ2คูณ20เท่ากับเท่าไหร่คะ2คูณ20เท่ากับ40ค่ะ คราวนี้เขาบอกว่า เอา ผลคูณมาบวกกันนะคะ40บวก8เท่ากับ48ค่ะ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ แสดงการคูณในแนวตั้ง อีกวิธีได้ดังนี้ คราวนี้ตั้งคูณเลย24คูณ2นะคะ คูณหลักหน่วยก่อนเหมือนกัน2คูณ4เท่ากับ เท่าไหร่คะ8คราวนี้ เรามาคูณหลัก10นะคะ2คูณ2นะคะ2คูณ2ในหลัก10นะคะตัวตั้งหลัก10คือ2 2คูณ2เท่ากับ4เพราะฉะนั้น24คูณ2เท่ากับ48เห็นไหม2วิธีนี้ ได้คำตอบเหมือนกัน ดังนั้น2คูณ24จะอยู่ในรูปกระจายหรือแนวตั้ง แบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนเดิม2คูณ24ก็จะได้เท่ากับ48เหมือนกันนะคะ จากการคูณเราสรุปได้ว่า การคูณ จำนวนหนึ่งหลัก กับจำนวนสองหลัก ไม่มีการทด โดยใช้รูปกระจาย ให้คูณจำนวนในหลักหน่วยก่อน แล้วจึงคูณจำนวนในหลัก10แล้วนำผลคูณ มาบวกกัน นะคะ อีกแบบหนึ่ง ก็คือการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก ไม่มีการทดในแนวตั้ง ให้คูณจำนวนในหลักหน่วยก่อนเหมือนกันนะคะ แล้วจึงคูณจำนวนในหลักสิบ ตามลำดับค่ะ จากการเรียนคลิปนี้นะคะหวังว่านักเรียนคงได้ความรู้ มากยิ่งขึ้น พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ